สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ ปกติแล้วนะคะ ลูกค้า AIS กว่าจะได้มาซึ่งสิทธิ์การเป็น Serenade เนี่ยใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยนะคะ อย่างเช่นการต้องสมัครใช้งานแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งเนี่ยนานกว่า 6 เดือนในยอดที่กำหนดมานะคะ ถึงจะได้เป็น Serenade ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยซู่ชิงมีแพ็กเกจ 5G แพ็กเกจใหม่จาก AIS มาแนะนำที่เพียงแค่เปิดใช้งานปุ๊บก็ได้สิทธิ์การเป็น Serenade เลยไปติดตามชมกันค่ะ เราก็ใช้งาน 5G ในเมืองไทยกันมาได้ประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มชินกับการใช้งาน 5G ไปแล้ว ก็จะเห็นว่าพฤติกรรมการใช้ของเราก็เปลี่ยนไปนะคะ เวลาเราใช้งานโซเชียลมีเดียหรือว่าเล่นเกมเนี่ย ก็จะไม่มีอาการที่จะต้องโหลดนานหรือว่า lag อีกต่อไปนะคะ การกดดูคลิปวิดีโอบน YouTube แบบที่ความละเอียด 4K เนี่ย ก็กดดูได้สบายๆเลยค่ะ ลื่นไหลมากๆ หรือเทคโนโลยี Smart Home นะคะ เราก็สามารถใช้การเชื่อมต่อ 5G ผ่านทางมือถือของเราเนี่ยสั่งการเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้านได้จากระยะไกลเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะทำให้ 5G เนี่ยกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้วนะคะ ซึ่งการใช้งาน 5G ก็จะต้องใช้งาน 5G บนเครือข่ายที่ดีที่สุดด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะไปพบกับแพ็กเกจใหม่จาก AIS นะคะที่ออกแบบมาสำหรับลูกค้าที่ต้องการความพรีเมียมแล้วก็ความ Exclusive ค่ะ นั่นก็คือ AIS 5G Serenade Exclusive Package นะคะ แพ็คนี้เปิดปุ๊บสามารถรับสิทธิ์การเป็น Serenade ได้สูงสุดถึง Platinum เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะได้รับเบอร์ 4 หรือว่าเบอร์สวยที่เลขท้าย 4 ตัวหลังเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดด้วยค่ะ แพ็กเกจ AIS 5G Serenade Exclusive แพ็คนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถใช้งานได้ทั้งแบบย้ายค่ายเบอร์เดิม เปลี่ยนมาใช้งานรายเดือน แล้วก็ลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ค่ะ สามารถเลือกรับเบอร์ 4 VVIP ได้นะคะ เบอร์สวยที่ 4 ตัวท้ายเป็นเลขเดียวกันเนี่ย โดยที่มีเงื่อนไขการใช้งานอยู่ที่ 36 รอบบินนะคะ ก็จะได้เบอร์ที่สวยจำง่ายแล้วก็โดดเด่นด้วยค่ะ สามารถใช้งาน 5G ความเร็วสูงสุด 2 Gigabit per second ได้แบบไม่จำกัดเลยนะคะ รวมถึงปริมาณการโทรทุกเครือข่ายก็ตามแต่ละแพ็กเกจที่เลือกใช้งานเลยค่ะ ดูหนังซีรีส์กีฬาและช่องรายการดังจากแพ็ค Play Premium Plus ทั้ง Disney Plus Hotstar WeTV Viu รวมถึง CNN และ beIN ได้ฟรีค่ะ รับ AIS Point ไปใช้แลกรับสิทธิพิเศษกินดื่มเที่ยวตามไลฟ์สไตล์ และแน่นอนนะคะ เมื่อเปิดใช้งานแพ็กเกจนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ Serenade ไปเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่เปิดแพ็กเกจที่ได้สิทธิ์แบบแพลตินัมนะคะ ก็จะสามารถใช้งาน Personal Assistant ผู้ช่วยส่วนตัวที่จะช่วยดูแลความต้องการใช้งานต่างๆของเราได้นะคะ อย่างเช่น ให้เขาช่วยเปิดแพ็กเกจโรมมิ่งเวลาเดินทางไปต่างประเทศได้เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิทธิพิเศษที่มาพร้อมกับความเป็น Serenade ต่างๆ ก็มีอีกมากมายเลยนะคะ อย่างเช่น บริการที่จอดรถตามศูนย์การค้า การใช้บริการ Serenade Club แล้วก็ Serenade Room at AIS Shop นะคะ รับฟรีกาแฟหรือเครื่องดื่มที่สนามบิน และส่วนลดร้านค้าร้านอาหารต่างๆ อีกมากมายเลยล่ะค่ะ แพ็กเกจ AIS 5G Serenade Exclusive นะคะ มีให้เลือกสมัครใช้งานกันได้ 4 ระดับราคาด้วยกันค่ะ โดยที่ในทุกๆแพ็กเกจเนี่ยจะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แบบไม่จำกัดเลยนะคะ เริ่มต้นที่ค่าบริการรายเดือนเดือนละ 1,299 บาท จะได้รับสิทธิ์ในการโทรทุกเครือข่ายได้ฟรี 800 นาทีค่ะ จะได้รับสิทธิ์ของการเป็น Serenade Emerald นะคะ ตามมาด้วยแพ็กเกจ 1,899 บาทค่ะ โทรทุกเครือข่ายได้ฟรี 1,600 นาที ได้รับสิทธิ์ของการเป็น Serenade Gold เช่นเดียวกันกับแพ็กเกจ 2,299 บาทนะคะ ซึ่งในแพ็กเกจนี้จะสามารถโทรฟรีทุกเครือข่ายได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 2,000 นาทีค่ะ ปิดท้ายที่แพ็กเกจ 2,999 บาทนะคะ โทรทุกเครือข่ายฟรี 3,000 นาที แล้วก็รับสิทธิ์ไปเลยค่ะ Serenade Platinum ตั้งแต่เริ่มเปิดใช้งานเลยค่ะ ลูกค้า AIS ที่ต้องการความพรีเมียม และก็ความ Exclusive ที่มาพร้อมกับแพ็กเกจนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ AIS Shop ทุกสาขาเลยค่ะ วันนี้ซู่ชิงลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ